มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ได้ทั้งความสวยหรูคู่ความประหยัดไม่จัดไม่ได้เลยนะคะวันนี้
ใช่แล้วครับที่สำคัญนะครับรถค่อนข้างใหม่มากๆเลย และไมล์วิ่งน้อยสุดๆนะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรกับราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
เนื่องด้วยการประกาศพรกสถานการณ์ฉุกเฉินในช่วงนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยเกิดความกังวลใจในกรณีรถยนต์ของท่านเกิดปัญหาหรือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ทาง BENZ NK ค่ะมีความห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เราจึงขอมอบบริการ Emergency Service หรือ อี เอ็ม เอส by NK นะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในกรณีรถยนต์ของคุณลูกค้าเกิดเหตุขัดข้อง หรือเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ สามารถดำเนินการได้ สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะหนึ่ง ในกรณีรถเสียหรือต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหารถยนต์ทั่วๆไปนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Service Advisor ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหกห้า สามสามเจ็ดเจ็ด เอส เอ Point ค่ะ และ ศูนย์หกหนึ่ง แปดสี่หก สามเจ็ดสามเจ็ด เอส เอ เอ็กซ์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสอง ในกรณีที่อยากจะขอคำปรึกษาเกี่ยวกับทีม service เพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อผ่านทาง FaceTime นะคะ เพื่อพูดคุยกับทีมช่างแบบสดๆ ได้ทันที เพียงแค่ add ไลน์ค่ะ at sign N K Service Center ค่ะ ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับทีมช่าง service ได้ทันที สาม ในกรณีที่รถมีปัญหาฉุกเฉิน อาทิเช่นแบตหมดหรือรถสตาร์ทไม่ติดค่ะ สามารถติดต่อที่ Service Hotline ได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง สองสี่เจ็ด สองห้าเจ็ดเจ็ด ทางเราค่ะจะส่งช่างไปช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุแบบ On-Site Service ได้ทันที สี่ ในกรณีรถเกิดอุบัติเหตุหรือต้องการเรียกรถสไลด์ในเหตุฉุกเฉินนะคะ สามารถติดต่อที่ Service Hotline ได้ทันที ทางศูนย์จะส่งรถสไลด์ไปให้คุณถึงที่ภายในไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งบริการดีๆ ที่เราใส่ใจจาก BENZ NK ค่ะ
กับรถคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid AMG ครับ
ค่ะ คันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวิ่งน้อยนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น สภาพเนี่ยคือแบบกริบเลยเหมือนรถใหม่เลยทีเดียวค่ะเนท
ใช่ครับ
และออปชันคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าล้นๆเลยตัวท็อป full option เลยค่ะ
ใช่ครับ ถือได้ว่ารถคันนี้นะครับ ออปชันให้มาอย่างจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ มาเริ่มด้วยฟังก์ชันตัวแรกนะครับ ไฟหน้านะครับ ที่เห็นการไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ Multi Beam แอล อี ดี นะครับ ซึ่งจะอยู่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ และยังมีตัวฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมาคือตัว Distronic นะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่กะระยะในตัวรถนะครับ เวลาเบรกหรืออะไรก็คือเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
และล้อแม็กนะคะ ก็เป็นดีไซน์สปอร์ตจาก เอ เอ็ม จี นะคะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะคะ ลาย ห้า ก้านคู่ค่ะ และมองสัดส่วนด้านข้างนะคะ ต้องบอกเลยว่า E-Class เนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะเน็ต
ใช่ครับ และในส่วนระบบอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมมาก็จะมี Keyless Push Start นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดล็อกปิดล็อกโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจในตัวรถได้เลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็ยังมี Hand Free Access นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย
ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับ ออปชันที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัว เอ เอ็ม จี ที่มีอยู่ใน เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะครับ คือหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ถือได้ว่านะครับคันนี้ให้ออปชันที่อย่างที่บอกนะครับจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากออปชันจะล้นๆแล้วนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าดีเยี่ยมจริงๆค่ะ
คันนี้นะครับให้เครื่องยนต์มาอยู่ที่ สองพัน ซีซี แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า และยังมีแรงม้าของมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบแปด แรงม้านะครับ รวมกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าเลยนะคะ และนอกจากความแรงแล้วนะคะ เขายังมาควบคู่กับความประหยัดนะคะ ก็คือสามารถทำงานรวมกันทั้ง สาม ระบบนะคะ อยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับ
สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีระบบไฟฟ้าที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับ หรือ Plug-in เฉยๆนะครับ เสียบไฟบ้านนะครับ สามารถวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม กิโลเมตร ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยครับ
หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ได้เลยนะคะ
สแกนได้เลยครับ
เข้ามาด้านในแล้วนะคะ สิ่งที่โดดเด่นเลยค่ะ ก็คือสีของตัวเบาะหนังแนปป้านะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแบบ Saddle Brown นะคะ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดกับ trim ค่ะ ที่เป็นลายแบบคาร์บอน Kevlar ทำให้ดูแบบสปอร์ตแล้วก็คลาสสิกลงตัวอยู่ในคันนี้เลยเนี่ย
ใช่ครับ ชอบมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ trim ตัวรถนะครับ คาร์บอน Kevlar และยังตัวคอนโซลนะครับ ยังเป็นสีแบบ Piano Black นะครับ ซึ่งดูลงตัวมีทั้งความสปอร์ตและดูความหรูหรามากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ และหน้าจอนะคะ ให้มาขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็นหน้าจอ Comand Online นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้เลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆนะครับ Navigation นะครับ และสามารถเปลี่ยน Ambient Light นะครับ หรือสีในตัวรถนะครับ ได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยนะครับ ออปชันอื่นๆนะครับ ที่ให้มานะครับ ในส่วนของสามเหลี่ยมเล็กๆที่เห็นได้ชัดเลย ตัวนี้เป็นตัว Blind Spot Assist นะครับ เตือนมุมอับสายตา เวลาเราแซงหรือมีรถแซงเรามา เราสามารถมองเห็นได้ด้วยไฟตัวนี้จะมีสีกระพริบกระพริบนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายและก็ปลอดภัยให้กับลูกค้ามากๆยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ และคันนี้นะคะยังมีในส่วนของ Parking Pilot ค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะ ระบบเนี่ยก็จะสแกนหาที่จอดรถให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับ มีออปชันเพิ่มเติมมาเหมือน S-Class คืออะไรรู้ไหมครับ
อืม
จะเป็นตัว Air Suspension ครับ หรือ
โอ้โฮ
ช่วงล่างถุงลม เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถมากๆยิ่งขึ้นด้วยครับ
โอ้โฮ เลิศเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีในส่วนของเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System Memory Package นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ เป็น Sun Protection Package นะคะ ที่มีทั้งม่านข้าง แล้วก็ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วย คันนี้เนี่ยคือแบบสะดวกสบายเฟอร์
ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับ ไมล์น้อยสุดๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาที่ เบนเค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
พร้อม Warranty นะคะ ยังเหลือยาวๆค่ะ ถึงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ
บอกแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ไม่จัดได้ไงล่ะ
จัดเลยค่ะ ที่สุดของความสมบูรณ์แบบต้องยกให้รถคันนี้เลยนะคะ
กับรถคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี เอ เอ็ม จี ไมล์วิ่งน้อยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร กับราคาที่สบายกระเป๋าเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้กันได้แล้วนะครับ
และอย่าลืมนะคะ
คิดจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ